สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มสุรพงษ์ใจล่านะครับกับดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอวยพรกันก่อนเลยว่าสิงเจียอยู่อีสิงนิ่งหวกชายนะครับ แปลว่าอะไรนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงตลอดปี ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าจะเป็น ผู้ชมที่ชมเราอยู่ทั่วโลกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญ ด้วยอำนาจแห่งบรมครูพ่อปู่ ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาพรแห่งองค์มหาเทพทั้งหลายมีองค์พระพิฆเนศเป็นปฐม นะครับจงดลบันดาลให้กับ คุณผู้ชมทุกท่านจงประสบกับความสุขความเจริญนะครับ มี นะครับคุณผู้ชม สงสัยว่าเอ๊ะนะครับ การที่แชร์คลิปดวงไปเนี่ยมันจะได้บุญอย่างไรนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า นะครับบางคนเนี่ยเขากำลังต้องการทางออกของชีวิตนะครับ อ่าก็นะถ้าเขาได้ดูคลิปดวงนี้นะครับเขาอาจจะได้เจอ สิ่งที่ดีๆนะครับหรือ อ่าบางทีบางครั้งนะครับการที่จะมาหาผมนะครับก็ปัจจัยน้อยนะครับเอ๊นะครับจะดูดวงกับอาจารย์หนุ่มเนี่ย ครั้งละเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าดูเปิดดวงกันนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่ามาดูที่ตั้งหัวเสงนะครับก็ดูอยู่ที่ดวงละสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่มาครั้งหน้าคุณก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นการบูชาครูเปิดดวงนะครับ จนถึงจนกว่าในหลวงจะออกพระเมรุนะครับอันนี้ต้องบอกกำหนดตรงๆเลยว่า หนึ่งปีนะครับจนกว่าใน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับจะออกพระเมรุนั่นแหละนะครับเราถึงจะปรับไปเป็นราคาเดิมก็คือ ดูไพ่ยิปซีสามร้อยบาทนะครับและดูดวงนั้นห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้ ดูไพ่ยิปซีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากราคาปกติสามร้อยบาทดูดวงสองร้อยบาทจากราคาปกติห้าร้อยบาทครับ นะครับเปิดดวงชะตากันเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ นะครับการบูชาครูก็เหมือนบูชาโชคลาภของตัวเราเองคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ดวงของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เรามาตรวจสอบกันเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันต่างๆนะครับ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานมาให้ดีๆนะครับ ผมจะทำการสับไพ่นะครับ เก้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ และทำการเสี่ยงทายนะครับ หยิบไพ่ขึ้นมานะวันละหนึ่งใบ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนราศีไหนนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับ ส่วนในเรื่องของ อ่าปีชงนะครับ เดี๋ยวจบนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเรามาพูดถึงเรื่องของปีชงกันนะครับ อ่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ สัปดาห์นี้นะครับ ได้ไพ่อะไรเอ่ยนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่สิบดาบครับ ช่วงนี้ให้ระวังนะครับในเรื่องของ อุปสรรคและปัญหานะครับ ระวังการคบเพื่อนนะครับ เพื่อนดีนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าเพื่อนไม่ดีก็จะถูกหักหลังในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ นี่นะครับ คนที่แทงข้างหลัง ก็คือเพื่อนเราอะไรประมาณนี้นะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้นะครับ ต้องทำเองถึงจะดูดีที่สุด ที่สำคัญถ้าไปหุ้นส่วนกับใคร แล้วก็ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการทำ ลงทุนร่วมหุ้นกับใครสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับ คนที่อายุมากแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวและโรคกระดูกครับ ที่สำคัญที่สุดครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นต้องรู้จักใช้จ่ายครับ อย่าลงทุนนะครับ อย่าทุ่ม เพราะถ้าทุ่มไปก็ไม่เสีย อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้อะไรกลับคืนมา ดีไม่ดีถ้ามีลงทุนร่วมหุ้นกับใครแล้วก็ นะครับ อาจจะถูกแทงข้างหลังได้นะครับ อันนี้ต้อง ระมัดระวัง กักกักเอาไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของครอบครัวและความรักนั้นเขาบอกว่า อ่า ช่วงนี้ปัญหาภายในครอบครัวนั้นค่อนข้างจะเยอะสักหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหาระหองระแหงไม่ลงรอยกันนะ เพราะฉะนั้นอารมณ์เย็นๆสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้ท่านที่ยังโสดนะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของ อ่า การคบ นะครับ การคบ เพศตรงข้ามนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องราวของการชิงรักหักสวาทกันขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ระวังหน่อยกันละกัน คนวันอาทิตย์ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ให้ไปไหว้ขอพรนะครับ จากองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ขออำนาจขอบารมีนะครับ หรือไปไหว้เทพเจ้ามังกรคุณผู้ฟัง ไปไหว้เทพเจ้ามังกรจะช่วยเสริมโชคเสริมลาภปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับ เอ่อ พูดถึงนะครับ ท่านที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการแก้ปีชงนะฮะ ปีนี้ผมมีนะครับเขาเรียกว่าเป็นลูกแก้วมังกรให้ท่านได้ ได้เอาไปบูชากันเพื่อแก้ปีชงเสริมสิริมงคลเสริมโชคเสริมลาภเสริมทรัพย์ให้คุณ นะครับไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดปีเถาะ อ่านะครับก็เอาไปเช่าบูชากันนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะคอปมานะครับหมายถึงว่าทักทายกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวส่งไปให้กันแล้วกันนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับ Strength นะครับเป็นไพ่แห่ง อำนาจนะครับเห็นไหมฮะบนศีรษะนะครับผู้หญิงคนนี้จะมีเลขแปดอยู่บนหัวฮะ Strength นะครับ มันหมายถึงความสามารถความคิดการ กระทำต่างๆช่วงนี้เป็นช่วงดีของคุณเลยทีเดียวนะครับ คุณเป็นคนที่มีอำนาจคุณเป็นคนที่เก่งนะครับฉลาดมากนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับการงานของคุณนั้นจะไปได้สวยเลยนะครับ ความสามารถของคุณอาจจะโดดเด่นนะครับเตะตาผู้บริหารอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับหรือจะมีการทำให้ ชีวิตการงานของคุณดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าคุณเป็นคนที่รู้จักเก็บรู้จักบริหารนะครับเงินของคุณอาจจะเป็นการต่อยอดทำให้ชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ ท่านที่นะครับมีชีวิตคู่ตรงตรงตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า คุณค่อนข้างจะเป็นใหญ่ในบ้านนะเนาะ นะครับคุณค่อนข้างจะเป็นใหญ่ในบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งบางทีนะครับอย่าเอาแต่ใจมากนักนะครับฟังคนอื่นเขาซะบ้าง นะครับสำหรับท่านที่ยังโสดครับ คุณอาจจะได้เจอคู่ที่อายุอ่อนกว่าคุณแน่นะครับท่านที่ยังโสดนั้นคุณอาจจะ เจอคู่ที่อายุอ่อนกว่าคุณถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่ากันไปคุณผู้ชมนะครับ ท่านที่เกิดวัน อังคารครับ เรามาดูดาวอังคารว่าได้ไพ่ใบไหนนะครับ เก้าถ้วย นะครับได้ไพ่เก้าถ้วย นะครับไพ่เจ้าสัว เขาบอกว่ายังไง ช่วงนี้แม่คนวันอังคารนี่ทำงานก็ทำด้วยความสนุกสนานมีคน คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือแต่นะครับ บางทีบางครั้งอย่าหลงเพลินกับความสนุกสนานนั้นเพราะนะครับ อาจจะถูกกลั่นแกล้งนะครับจากมือที่มองไม่เห็นแน่นะครับ หรือนะครับอาจจะถูกกลั่นแกล้งโดยคนรอบข้างหรือเพื่อนที่คอยอิจฉาเรานะครับ ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบในการทำงานครับ นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้งานค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับ งานค่อนข้างจะมีปัญหา แต่ไม่มีปัญหาครับอ่าเพราะว่าดวงของคุณนั้นถึงงานจะมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะครับ งานของคุณก็จะผ่านไปได้อย่างฉลุยเลยทีเดียวนะครับ การเงินนั้นต้องบอกว่าเป็นเงินเป็นเงินใช้เงินจ่ายเงินผ่านมือนะครับ ไม่ไม่ถือว่าเป็นเงินเก็บนะครับเอาช่วงนี้การเงินดีมากๆเลยนะครับแหมเป็นพ่อบุญทุ่มเจ้าบุญทุ่มเนาะนะครับแหมเพื่อนๆมาเท่าไหร่เปย์หมดเพื่อนๆมาเท่าไหร่เปย์หมดอะอย่างนี้ก็แย่นะครับ ให้ระมัดระวังด้วยกันละกันนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินการทอง ส่วนในเรื่องของความรักครับช่วงนี้ต้องบอกว่าให้ระวังมือที่สามนะ จะเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ มือที่สามนะครับ มือที่สามอะไรประมาณนี้นะเออนะฮะมือที่สามเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้ชีวิตครอบครัวคุณวุ่นวาย เป็นไปได้ครับนะฮะให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่จะเอามือที่สามนะครับ หลีกเลี่ยงในการที่จะคบหรือหรือมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ตอนนี้หมายถึงคนที่ยังโสดเนี่ยโอ้โหตอนนี้มีตัวเลือกให้คุณเยอะแยะมากมายเลย คุณเป็นคนเจ้าชู้นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนี้มีตัวเลือกให้คุณมากมาย ก็แล้วแต่จะเลือกเอากันละกัน อย่าไปเลือกคว้าเอาคนที่เขานะครับ มีเชือกนะครับ หรือมีชนักมานะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดปัญหายุ่งยากไม่สิ้นสุดนั่นเองครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับอืมนะครับ พุธกลางวันได้ไพ่ The Fool นะครับ The Fool ใบนี้นะครับ Fool ภาษานี้ก็หมายถึงคนโง่นะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าวันพุธกลางวันเป็นคนโง่นะนะครับ แต่หมายถึงการปล่อยวางแหมช่วงนี้มันอยากจะสบายๆนะครับ อยากจะไปท่องเที่ยวเนาะมันไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วว่าช่วงนี้นะครับ โอ้งานก็หนักการก็เหนื่อยขอพักบ้างเถอะมันเหนื่อยมาทั้งกายทั้งใจมาตลอดแล้วนะครับ ขอพักผ่อนหย่อนใจขอสบายๆนะครับ เป็นคนปล่อยวางนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากได้อะไรนะครับ การเงินการทองก็เอาได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ งานช่วยสนุกสนานนะครับแฮปปี้นะครับมีความสุขไปวันๆเรื่องของครอบครัวช่วงนี้ยังไม่คิดเลยนะครับ ต้องบอกว่าครอบครัวนั้นนะครับ ช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ แต่เพียงบางครั้งคุณก็เบื่อๆเนาะนะครับอยากไปอยู่กับเพื่อนอยากออกไปอยู่กับธรรมชาติซะบ้างอยากจะปลีกวิเวกว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าดูตามความเหมาะสมนะครับ ไปบวชชีพราหมณ์ไปสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นการดีนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ ให้คุณนะครับตั้งใจทำชีวิตของคุณให้ดีนะครับ โดยเฉพาะความสุขของคุณนะครับ อย่านะครับ เอาใจของเราไปผูกพันกับฟองน้ำลายบนปลายลิ้นคนอื่นนะครับ ท่านที่ยังโสดนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่คิดที่จะมีคู่นะครับโอ้มันวุ่นวายก็ต้องปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะครับให้มันชีวิตมันอยู่เป็นโสดอย่างนี้ละดีนะครับเออว่ากันไป ครับ นะนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันพุธนะครับกลางวัน มาดูท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างในสัปดาห์นี้ครับ ได้ไพ่ King of Cup นะครับโอ้โหช่วงนี้ ตกผู้ใหญ่เมตตานะครับ เอ่อเขาบอกมักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ชายสูงอายุเจ้านายคุณพ่อนะครับหรือหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และเมตตา นะครับทำให้ชีวิตของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างจะ พบกับสิ่งที่ดีนะครับอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอาจจะได้โบนัสอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ครับก็จะค่อนข้างจะสะดวกสบายไร้กังวลนะครับทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอย่าประมาทเท่านั้นเองนะพูดถึงเรื่องของความรัก ครอบครัวนะครับต้องบอกว่าครอบครัวช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนที่ โอเคเลยนะครับอบอุ่นนะใครเห็นก็อยากอยู่ใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวนั้นถือว่า อบอุ่นสมบูรณ์ดีแต่ว่าคุณเป็นคนขี้บ่นนะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้คุณอาจจะบ่นเยอะสักหน่อยก็เพลาๆลงหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ยังโสดครับอืมต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสคุณอาจจะได้โชคลาภ เกี่ยวกับเพศตรงข้ามสัตว์สองเท้าอะไรประมาณนี้นะฮะ เออไม่ใช่ว่ามาทีละเท้านะมันมาพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ท่านที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่นะครับ <coughs> นะ เอ่อ Page of Pentacle นะครับ อ่าเขาบอกว่ากิจการงานของคุณตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยนะครับสิ่งดีๆนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับการลงทุน นี่ลงทุนกิจการงานเล็กๆลงทุนสิ่งดีๆเริ่มต้นงานใหม่ๆถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นที่ดีมากๆของคุณเองเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ หมายถึงการงานนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะถือว่าดีนะครับการใช้จ่ายนะครับการจับจ่ายใช้สอยต้องมีการวางแผนให้ดีครับ และก็ที่สำคัญที่สุดให้ระมัดระวังในเรื่องของ อ่าความใจร้อนความใจเร็วนะครับ ของตัวเราเอง และ ในเรื่องของครอบครัวนั้น ในเรื่องครอบครัวนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า ให้ระวังนะครับ ปัญหาที่จะกระทบกระทั่งกันในครอบครัวพอสมควรนะครับเพราะอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่ นะครับ และที่สำคัญนะครับ คนที่ ยังไม่มีคู่นะครับก็คือยังไม่มีต่อไปนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The High Priestess นะครับช่วงนี้จะมีความลังเลนะครับ ช่วงนี้จะมีความลังเลความไม่แน่ไม่นอนนะครับ ต้องดูนิดนึงครับว่าช่วงนี้โชคชะตาของคุณนั้นค่อนข้างจะ มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีนะครับไม่ดีคืออะไรญาติพี่น้องคนใกล้ชิดมิตรบริวารนะครับจะนำแต่เรื่องปวดหัวนะครับนำความไม่สบายใจมาให้ เรื่องที่ดีคืออะไรครับหน้าที่การงานตำแหน่งนะครับ จะ มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนแล้วก็ สามารถที่จะ เสริม นะครับ บารมีของคุณได้แต่ในเรื่องของญาติพี่น้องนี่ต้องทำใจนะครับเพื่อนๆต้องทำใจ นะครับการเงินการทองนั้นก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น พูดถึงเรื่องครอบครัวนะครับคนวันเสาร์นั้นช่วงนี้ครอบครัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ถ้าเป็นพี่ญาติญาติพี่น้องนะครับอาจจะมีมิตรบริวารลูกหลานมาพึ่งพาอาศัย นะครับบ้างแต่นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะ ก็ต้องใจแข็งละนะครับคือถ้าเราอ่อนมากไปมันก็จะทำให้ นะครับเราเองก็ต้องนะครับรับเคราะห์ <laughs> เองนะครับ ในเรื่องของ ครอบครัวนะครับก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับความเครียดของเราสะสมมาจากคนอื่นแล้วเราก็มาลงกับครอบครัวอันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะมันจะเกิดเรื่องเสียหายนะครับคือการขัดแย้งกันนะมันไม่สบายใจทั้งคู่ ส่วนในเรื่องของ คนที่ยังไม่มีคู่ครับในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคบใครนะครับเพราะคบมาก็เจอแต่คนมีเจ้าของครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ วันพุธกลางคืนได้ไพ่ ห้าถ้วยนะครับ ไพ่ห้าถ้วยนั้นบ่งบอกถึงความวิตกจริตวิตกกังวลนะครับในเรื่องของดวงชะตาว่าเอ๊ะช่วงนี้ นะครับ กลัวจะผิดพลาดเหลือเกินกลัวมันจะไม่ได้เหลือเกินนะครับใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวในสัปดาห์นี้นะครับ แต่นะครับไม่มองความหวังหรือสิ่งที่มันยังเหลืออยู่นะครับเรามัวแต่ไปหันไปมองเรื่องของความผิดพลาด ก็มักจะทำให้ตัวเราเองนั้นคิดและเครียดและกังวลเป็นประจำเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้นหรือวันราหู ต้องบอกว่าตัดเรื่องกังวลออกไปนะครับและชีวิตของคุณนั้น จะผ่านจากปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับที่สำคัญที่สุดครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ความเครียดนะครับความกุ้มอกกุ้มใจการแบกปัญหาของคนอื่นมากจนเกินไป จนบางครั้งบางทีกลายเป็นอุปสรรคให้กับตัวเราเองในการดำเนินชีวิต ก็ฝากเอาไว้นะครับว่า ช่วงนี้ ปีใหม่จีนนะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของปีชงนั้นก็มีมีอำนาจหลายคนบอกเอ๊ะอาจารย์เมื่อก่อนไม่มีปีชงอ่ะ เออแล้วทำไมปีนี้ถึงมี นะครับทำไมยุคหลังๆเนี่ยไม่กี่สิบปีเนี่ยทำไมถึงมีปีชงขึ้นมา ปีชงหรือไม่ชงเนี่ยนะครับมันคือภาษาจีนคุณผู้ฟัง จริงๆมันก็เหมือนกันกับตำราไทยเพราะคำว่าชงเนี่ยแปลว่าศัตรู นะครับเพราะงั้นคำว่าชงดีจึงไม่มี ศัตรูหรือปีที่ไม่ถูกกันนะครับอย่างเช่น ปีวอกกับปีขานนะครับ ปี ละกากับปีเถาะอย่างเงี้ยนะครับ ปีจอนะครับกับปีมะโรงอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าเป็นปีชงคุณผู้ฟัง นะครับอย่างนี้แล้วก็เป็นปีชง ชงคือปีที่เป็นอริต่อกันหรือเป็นศัตรูต่อกัน นะครับแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยปีที่เป็นศัตรูคือปีนี้นะอะไรอย่างนี้นะนี่แหละก็คือปีที่เป็นศัตรูกันมันชงกัน มันต้องปะทะกันเพราะฉะนั้น นะครับถามว่าคนปีชงปีนี้คือปีอะไรครับปีเถาะนะครับ แต่ชงร่วมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกกันนะฮะผมเคยพูดในไลฟ์สดไปหลายครั้งแล้วว่า ชงร่วมเนี่ยนะครับตามหลักของโหราศาสตร์จีนคำว่าชงร่วมไม่มีนะครับ นะครับ ไอ้ปีที่บอกว่าสี่ปีเนี่ยนะครับมันก็จะมีอ่าปี เถาะ นะครับนี่คือปีชง ชงจริงๆมีปีเดียวนะครับและชงอำนาจของการชงคืออะไรอำนาจการชงก็คือการ อุปสรรคนะครับขวัดขัดขวางนะครับความเสียหายการ แตกหักนะครับ การมอดม้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันมันมันคือคำว่าชง ศัตรูเจอกันเนี่ยแน่นอนครับเขาไม่ได้นั่งจิบกาแฟกันอย่างแน่นอน เขาต้องมีเรื่องกันนะนักเลงสองกลุ่มมาเจอกันนะครับมันต้องมีนะครับ มันต้องมีเรื่องกันแน่ๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า อย่างปีละกาเนี่ยก็ชงร่วมใช่ไหมไม่ใช่ครับเขามีภาษาของเขาเขาเรียกปีคักไทสวย ปีคัก นะครับก็คือปีที่เกิด ปีที่ คนที่เกิดปีเดียวกับองค์ไทสวยเอี้ยนะครับองค์ไทสวยก็คือเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาของของทุกคนหากใครบูชาองค์ไทสวยเอี้ยจะทำให้ชีวิต ประสบกับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ อองค์ไทสวยเอี้ยนะครับ เป็นเทพเจ้า แห่งการ ดูแลดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับองค์ไท้ส่วยเอี้ยปีละกาลงมานะครับคนที่เกิดปีละกาก็ต้องระวังนะครับปัญหาอันจะ เกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนปีเฮงไทสวยนะครับก็คือปีที่ นะครับ เอ่อเขาเรียกเป็นปีแห่งเจ้ากรรมนายเวรนะครับถ้าคุณสร้างบุญมามาก ปีนี้คุณก็จะรวยนะครับแต่ถ้าคุณสร้างบาปมามากปีนี้คุณก็จะเจอปัญหานะครับ อภัยคุณผู้ฟัง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะครับ อีกปีหนึ่งก็คือก็คือปีผัวนะครับปีผัวก็คือ อ่าเป็นปีที่บ่งบอกถึง สุขภาพนะครับอ่าซึ่งปีนี้มันตรงกับปีชวดนะครับ นั่นเองอ่ะนี่ก็คือ อยากจะบอกว่านี่ก็คือการอ่าเรียกความเข้าใจเรื่องปีชงนะครับ อยากแก้ปีชงนะครับโทรปรึกษากับผมได้นะครับเช่าวัตถุมงคลอย่างเช่นแก้วมังกรเข้าไป นะครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีมีมังกรอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอดนะครับนี่นะ แล้วมังกรนะครับชุดนี้เนี่ย ไป ผ่านการทำพิธีที่นะครับผมเอาไปเองนะครับไปร่วมเข้าพิธีในการบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธนะครับนี่นะครับแล้วก็ ไป แช่น้ำมนต์เก้าวัดมาแล้วนะครับอันนั้นต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง นะครับ เอาละครับยังไงก็วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่าลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับร่ำรวยเฮงๆตลอดปีหกสิบวันนี้สวัสดีครับ